นี่นะครับร้านนี้ บ้านอาหารป่ายอดแก้ว ไก่ดำอินดี้อาหารป่า นครนายก เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยผมเข้ามาเจอโดยบังเอิญ
อืม
ครั้งนี้เข้ามาโดยตั้งใจ
ไม่เออผมถามเขาอะทำไมเขามาเจอร้านนี้ได้ไง
แล้วก็ อ๋อ
เข้าใจป่ะร้านมันไม่ใช่แบบใหญ่โตมากขนาดไหน
เออ
เข้าใจป่ะผมไม่รู้ไง
ผมไม่รู้เพราะว่าครั้งแรกที่ผมมาผมขับรถมาแล้วฝนมันตก
เออ
ฝนตก <laughs> ฝนตกผมเลยแวะร้านเนี้ย เนี่ย
ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยทำไมคุณมารู้ได้ไงร้านเขาไม่ได้ใหญ่โตมากเลยนะแต่เป็นร้านแบบพื้นๆแหละบ้านๆเนี่ย
เออ พื้นพื้นบ้านๆนะ
เออแต่เราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรเราไม่รู้
เราไม่รู้แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่าร้านนี้อร่อยมาก
ไม่รู้กูไม่รู้
อ่ะไปไปไป
เราไม่รู้ โอเคนะ
ไปไปไป อันนี้เป็นครั้งที่สอง ที่มาครั้งแรกมามา มามาโดยบังเอิญ จะไปหนองชะอม จะไปหนองชะอมทางแก่งคอย ดูดิดูดิ
ผัดเผ็ดหมูป่านะ
เต็มเต็มเลย
อุ้ยสุด
เต็ม
อันอันอันนี้
ยอดเลย
ราคาเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลย
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
อะอะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
เดี๋ยว
ต้มยำมาแล้ว
อันนี้ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ร้อย
อันนั้นหมูป่าผัดเผ็ดค่ะ
หนึ่งร้อย
ร้อย
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท บาทเนอะเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
ถูกมาก โอ้โห สุดยอด ดูดิ
อืม
เราคิดว่าอือเอ๊ะ มามามา
มามามา
มาผัดเผ็ดหมูป่าก่อน ปาด อือหือ
สุดยอด สุดยอด
อืมอืม
ต้มยำ
หมูหมูต้มยำ
เนี่ยต้มยำสุดยอด ร้อยห้าสิบ
อือหือ
ต้มยำร้อยห้าสิบ ไม่มีสูตรที่ไหนละ
อืม
เราจัด
สุดยอดมาก
ต้มยำ
อะไรจ้ะ
ต้มยำอะไรวะเราสั่งต้มยำอะไรวะ
ต้มยำปลาบึก ปลาบึกเนื้อปลาบึกใหญ่ๆนั้นแน่นๆปึ๊กๆเนี่ยปลาบึกคัง
อืม เออ
ปลาคัง
ปลาบึกคัง
อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อปลาบึกนั้นเพี้ยถ่ายทำไป
ร้านไก่ดำ
ยังไม่สั่ง
ไก่ดำ
ไก่ดำไม่ได้สั่งแค่นี้ก็กินกันหมดแล้ว
จะเอาว่าล่ะ
ไม่ไม่ร้านไก่ดำ
เออ
ร้านไก่ดำ
ปลาบึกอะเป็นตัวตัวใหญ่
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เออ
ท่านผู้ชมครับ ทุกท่านครับถ้ามาที่นครนายกหรือ
อืม
เออ
ว่าบ้านนาเนี่ย
เออเรามาร้านเนี้ย
เราผ่านมาเนี่ยเรามา
กับข้าวถูกมาก
เขาฝากร้านนี้หน่อยกัน ฝากร้านแกดำหน่อยแล้วกันอร่อยมากเลยเพิ่งมาวันแรกผมเพิ่งมาวันแรกเลยโอเค อาหารก็อร่อย
เห็นเลย
ราคาก็เป็นกันเอง
อืม
สุดยอด เดี๋ยวขอเวลากินข้าวก่อนนะครับ
เอากินข้าวก่อนกินข้าว
กินนะ
อ่ากินข้าวก่อนนะครับ
เอากินข้าวก่อนใจเย็น
กินกินข้าวแล้วกินกลับด้วยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
เออกินข้าวแล้วกินกลับด้วย โอ้โห ดูดิ ดูเลยเอาเขากินยังเรียนลอยเลย
อืม
เดี๋ยวเอาเอาขอขอขอข้าวหน่อยข้าว
ข้าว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 ไอ้เปียกอะ
ข้าวสักหน่อยนะ
ข้าว
โอ้แล้วก็ ตักกินนี่นะ
อืมอืม
ใส่ใส่ใส่ไอ้นี่นะ
อืมอืมใส่ผักใส่ผัก
โอ้
สมุนไพร
ดูดิครับ โอ้ อือหือ
ต้มยำต้มยำต้มยำ
ต้มยำนะ
อืมต้มยำ
รสชาติเผ็ดจัดจัดจ้าน อือหือ อืม โอเค
อืม
ขออนุญาตทานก่อนครับ
อืม
ท่านผู้ชมครับ นี่
อร่อยมากเลย พูดไม่ออก พูดไม่ถูกไง
เออ
อร่อยจัดเลย
อันนี้คือ คือ
เดี๋ยวก่อนนะ
คือคือเขาเรียกว่า คนเกษียณนะ เกษียณแล้ว
เออ
เกษียณ
หาที่กินอร่อยอร่อย
มาหาที่กินอร่อยนะฮะ เกษียณแล้วนะฮะ
โอ้อร่อยมากเลย ถ้ามีทุกคนมี
เวลา
เวลาเลยมาผ่านมาทางนี้
ผ่านมาทางเนี้ย
นครนายก
ขอบอกนครนายกเนี่ย เฮ้ยอย่าลืมนะ
เดี๋ยวปักเดี๋ยวปักหมุดให้เดี๋ยวปักหมุดให้
เออไก่ดำเนี่ยสุดยอดแล้ว เนี่ยผมก็เพิ่งมากินอ่ะ
ปักหมุดให้
วันแรก
ผมมากินตั้งแต่เมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วอ่ะครั้งแรกอ่ะ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าจะไปหนองชะอม จะไปกางเต็นท์ ปรากฏว่าฝนตกฝนตกเจอร้านไก่ดำก็เลยแวะ
อืม อืม
เจอโดยบังเอิญแล้วก็ถูกใจแล้วก็เลย มานั่งทานนะครับผม
อืม
ท่านผู้ชมครับ
ใช่หนองชะอมคุณจะไปชะอม
จะไปชะอม
ไปหนองชะอมยังมาติน
ชะอมที่ว่า
ชะอมนี่เข้าไปเนี่ย
อ่า
มันเป็นที่กางเต็นท์
นั่นแหละ เจอโดยบังเอิญ
อืม
<laughs> โอ้โห สุดยอดเลย ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านหลายครับ
เออ
สวัสดีครับ เย
ยอด้ ยูทูบเบอร์ยูทูบเปียก